เงือกไม่ใช่นางเงือก ถอดรหัสอสูรดึกดำบรรพ์แห่งสายน้ำที่ถูกลืม สวัสดีครับ คุณเคยจินตนาการถึงนางเงือกใช่ไหมครับ ภาพของหญิงสาวสวยท่อนบน ท่อนล่างเป็นปลาแหวกว่ายในทะเลสีคราม ภาพจำที่เราทุกคนคุ้นเคยจากวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีของสุนทรภู่ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า นี่ไม่ใช่เงือกตัวจริงแหละครับ ถ้าผมจะบอกว่าก่อนที่นางเงือกแสนสวยจะถือกำเนิดขึ้นในหน้ากระดาษคำว่าเงือกเคยเป็นชื่อของอสูรกายแห่งสายน้ำที่น่าสะพรึงกลัว เป็นตำนานที่เก่าแก่กว่านั้นมาก และเป็นมรดกร่วมกันของกลุ่มคนไท-กะได ตั้งแต่ในประเทศไทย ลาว ไปจนถึงชาวจ้วงทางตอนใต้ของจีน วันนี้เราจะสวมบทเป็นนักสืบทางโบราณคดีภาษา เพื่อเดินทางย้อนเวลากลับไปไขปริศนาตัวตนที่แท้จริงของเงือกกันครับ กุญแจดอกแรกที่ไขไปสู่ความลับนี้อยู่ในคำศัพท์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันละครับ นักภาษาศาสตร์ได้ขุดค้นลึกลงไปจนถึงรากของตระกูลภาษาไทยดั้งเดิม และพบว่าคำว่าเงือก ไม่ได้แปลว่า ครึ่งคนครึ่งปลา แต่มันแปลว่าจระเข้ครับ ใช่แหละครับ จระเข้นักล่าแห่งลุ่มน้ำที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคบรรพกาล ลองจินตนาการถึงบรรพบุรุษของเราที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำสิครับ อันตรายที่จับต้องได้และน่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ปีศาจในจินตนาการ แต่คือจระเข้ที่ซุ่มรออยู่ใต้ผิวน้ำ เงือกในยุคแรกเริ่มจึงไม่ใช่เทพธิดา แต่เป็นการบุคลาธิสถานของความตายที่ซ่อนอยู่ในสายน้ำ เป็นจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติที่ดุร้าย หวงแหนอาณาเขต และพร้อมที่จะฉุดคราดทุกชีวิตลงสู่เบื้องล่าง นี่คือภาพลักษณ์ดั้งเดิมของเงือกที่ปรากฏในวรรณคดีเก่าแก่อย่างลิลิตพระลอ ที่บรรยายว่าเงือกเอาคนใต้น้ำเป็นปีศาจผมยาวที่ใช้เส้นผมรัดคอเหยื่อจนสิ้นชัย น่ากลัวใช่ไหมล่ะครับ เรื่องราวยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อเรามองไปยังพี่น้องกลุ่มไทยอื่น ชาวไทยใหญ่เรียกจระเข้ว่าเงือกตรงๆเลยครับ ส่วนชาวไทยขาวในเวียดนาม เรียกงูยักษ์ในตำนานว่าเงือก และที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ ชาวไทยบางกลุ่มในจีน เรียกมังกรว่าเงือกครับ นี่แสดงให้เห็นว่าเงือกไม่ใช่ชื่อของสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เป็นเหมือนหมวดหมู่สำหรับเรียกสุดยอดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุด ในแหล่งน้ำของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองครับ และเมื่อพูดถึงมังกร เราจะข้ามพี่น้องกลุ่มใหญ่ของเราอย่างชาวจ้วงในจีนตอนใต้ไปไม่ได้เลยครับ ชาวจ้วงบูชาจิตวิญญาณแห่งสายน้ำที่ทรงพลังที่สุด ที่เขาเรียกว่า หลงหรือมังกรนั่นเอง ในตำนานสร้างโลกของชาวจ้วงพญามังกรถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับเทพเจ้าผู้สร้างโลก และได้รับมอบหมายให้ดูแลท้องทะเล หลงคือเทพผู้บันดาลฝนและความอุดมสมบูรณ์ เป็นศูนย์กลางของความเชื่อและพิธีกรรม อิทธิพลของหลุงนั้นทรงพลังมาก จนแผ่ขยายมายังกลุ่มไทยอื่น และนักวิชาการเชื่อว่าคำว่าลวงที่คนไทยลาวใช้เรียกงูในตำนาน ก็เพี้ยนมาจากคำว่าหลุงของชาวจ้วงนี่เองครับ ถึงตรงนี้เรามีเงือกที่เป็นจระเข้ งูยักษ์ และลวงที่เป็นมังกร แล้วเรื่องมันพลิกผันไปเป็นนางเงือกแสนสวยได้อย่างไร คำตอบก็คือ การมาถึงของอารยธรรมอินเดีย และการปฏิวัติทางความเชื่อครั้งใหญ่ที่มาพร้อมกับพญานาคครับ นาคหรือพญานาคเดินทางเข้ามาพร้อมกับศาสนาพุทธและพราหมณ์ นาคมาในฐานะอมนุษย์กึ่งเทพ ผู้พิทักษ์พระพุทธเจ้า สัญลักษณ์แห่งราชวงศ์และความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเทียบกันแล้ว นาคมีสถานะที่สูงส่งกว่าเงือก ที่เป็นเพียงจิตวิญญาณพื้นถิ่นอย่างเทียบไม่ติด สิ่งที่เกิดขึ้นคือการจัดระเบียบจักรวาลครั้งใหญ่ครับ บทบาทดีๆ อย่างการเป็นเจ้าแห่งสายน้ำผู้บันดาลฝนถูกนาคเข้ามาดูแลแทนทั้งหมด แล้วเงือกล่ะ ในคติชนของลาวเกิดการแบ่งขั้วอย่างชัดเจน นาคกลายเป็นฝ่ายดีผู้เปี่ยมเมตตา ส่วนเงือกถูกผลักให้เป็นวิญญาณร้ายที่คอยทำให้คนจมน้ำ ส่วนในไทยความหมายดั้งเดิมของเงือกก็ค่อยๆเลือนหายไป กลายเป็นเพียงปีศาจในนิทานเก่าๆ และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสุดท้ายในสมัยรัตนโกสินทร์เมื่อมหากวีอย่างสุนทรภู่ได้หยิบยืมคำว่าเงือกที่ความหมายกำลังคลุมเครือ มาสร้างสรรค์ตัวละครใหม่ในจินตนาการของท่านในเรื่องพระอภัยมณี ท่านได้มอบชีวิตใหม่ให้เงือก กลายเป็นอมนุษย์ครึ่งคนครึ่งปลาที่มีหัวใจ มีความรัก ความเสียสละ พูดภาษามนุษย์ได้ ภาพลักษณ์ใหม่นี้ช่างทรงพลัง มีเสน่ห์ และเข้าถึงง่าย จนสามารถยึดครองจินตนาการของผู้คนได้อย่างสมบูรณ์ และเขียนทับความทรงจำเก่าแก่ที่น่าสะพรึงกลัวของเงือกจนหมดสิ้นเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับ การเดินทางของคำว่าเงือก จากนักล่าดึกดำบรรพ์อย่างจระเข้สู่จิตวิญญาณแห่งสายน้ำที่หลากหลายในกลุ่มชาติพันธุ์ไท-กะได ถูกมังกรหลุงของชาวจ้วงแผ่อิทธิพลทับซ้อน ถูกพญานาคจากอินเดียแย่งชิงบทบาทและลดชั้นให้กลายเป็นปีศาจ และสุดท้ายถูกจินตนาการของมหากวี เปลี่ยนโฉมให้กลายเป็นนางเงือกแสนสวยที่เรารู้จักกันในวันนี้ครับ เรื่องราวของเงือกจึงไม่ใช่แค่ตำนานสัตว์ประหลาด แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ชั้นเยี่ยมที่ซ่อนอยู่ในคำศัพท์เพียงคำเดียว มันบอกเล่าเรื่องราวการปะทะสังสรรค์ทางวัฒนธรรม การปรับตัว และการเปลี่ยนแปลงความเชื่อของผู้คนในดินแดนอุษาคเนย์ตลอดช่วงเวลาหลายพันปี ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นภาพนางเงือก ลองมองให้ลึกลงไปสิครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงคำรามของจระเข้โบราณ หรือเสียงลมหายใจของมังกรแห่งสายน้ำที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์